สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปฟังในวันนี้นะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิป FanggyOfficial ในวันนี้ ทีนี้ วันนี้เนี่ยจะมาทำ random แต่เป็น random ที่ที่เหมือนพูดคุยกับคนที่เข้ามาดูคลิปดีกว่าเนาะ คือจะไม่ได้กำหนดว่าจะว่าจะเป็นเรื่องในช่วงเวลาไหน timing ไหน หรือในอีกกี่วันข้างหน้าจะไม่ได้กำหนดเป็นแบบนั้น แต่จะขอ เอ่อดูว่าคนที่เข้ามาชมคลิปหรือว่า ทุกๆท่านที่ได้บังเอิญมาเปิดเจอคลิปคลิปนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนนี้มีความรู้สึกยังไงมีปัญหาอะไรหรือไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่บังเอิญแวะผ่านมาเจอคลิปนี้หรือคนที่ตั้งใจมาดูคลิปนี้ก็ตามนะคะ งั้นก็ขอดูกันก่อนว่าใครบ้างนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ inner knowing อืม โอเค courage คนที่เข้ามาดูคลิปฟังในวันนี้เนี่ยจะต้องก็คือคุณจะเป็นคนที่ inner knowing ฟังให้ความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ต้องการที่จะมีความรู้เพิ่มพูนความรู้ทั้งภายในภายนอกเติมเต็มความรู้ให้กับตัวเองไปเรื่อยๆคุณอยากที่จะรู้จักตัวเองให้มากขึ้น คนที่มาดูคลิปนี้คุณให้ความสำคัญกับเรื่องของจิตวิญญาณ เนาะ ให้ความสำคัญกับความแข็งแรงในจิตวิญญาณ มากๆเลย courage ความกล้าหาญขึ้นมาฟังก็ให้ความรู้สึกเช่นเดียวกัน เหมือน มัน courage ความกล้าหาญนี้ทั้งทั้งในแง่ของพฤติกรรมที่เป็นแบบคุณเป็นคนกล้าคุณเป็นคนกล้าเสี่ยง กล้าตัดสินใจ คุณเป็นคนเด็ดขาดฟังให้ความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาชมคลิป ของฟังในคลิปนี้เนี่ยเป็นคนเด็ดขาดแต่ในขณะเดียวกันคุณเป็นคนที่มีความสุขุมนุ่มลึกและอ่อนโยนคือทั้งแข็งทั้งอ่อนในคนคนเดียวฟังให้ความรู้สึกแบบนี้นะคะ และความว่าความกล้าของคุณนะมันมีกล้าทั้งแบบเขาเรียกว่าเป็นพวกเป็นคนแบบกล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่ ใจใหญ่โตใจใหญ่ ฟังให้ความรู้สึกแบบนี้ไม่ว่าจะเจอกับอะไรอ่ะ คุณเป็นคนที่กล้าเผชิญหน้าทั้ง ความถูกหรือความผิดของตัวเองที่ตัวเองทำผิดคุณก็กล้าเผชิญหน้ากับมันเออ ฟังรู้สึกว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จะไม่ใช่ประเภทที่พอทำผิดแล้วก็แบบแก้ตัวไปเรื่อยอะไรเงี้ย ถ้ารู้ว่าตัวเองผิดแน่ๆเป็นความผิดของตัวเองเนี่ย คนกลุ่มนี้จะเป็นประเภทที่ยืดอกออกมาว่าแบบเป็นความผิดของฉันเองแล้วฉันจะแก้ไขมันแบบนี้ ครั้งหน้าฉันจะไม่ผิดแบบนี้อีกอะไรแบบนี้จะคือจะกล้าลุกขึ้นมาพูดแบบนั้นเลยอะว่า เออฉันผิดเองอะไรอย่างนี้นะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนในกลุ่มนี้ก็เป็นคนที่มีความสุขุมนุ่มลึกมีความลึกซึ้ง กับผู้คน กับสถานการณ์กับสัตว์สิ่งของทุกอย่างมีความลึกซึ้งมาก ฟังรู้สึกว่าจิตวิญญาณเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของเอ่อ การ การเข้าใจธรรมชาติการเข้าใจโลกอะไรอย่างเงี้ยการเข้าใจในเรื่องของเอ่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นและสิ่งที่มันไม่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนคุณพยายามที่จะเรียนรู้และเพิ่มพูน ความสามารถตรงนั้นให้มากขึ้นนะเหมือนคุณพยายามที่จะเป็นคนที่ อยู่ตรงไหนก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้คุณโดยที่ไม่ได้โดยที่ไม่ได้ฝืนนะเพราะคุณเข้าใจทั้งตัวเองเข้าใจทั้งธรรมชาติโดยทั่วไปเข้าใจทั้งจิตวิญญาณของทุกๆอย่างจิตวิญญาณของธรรมชาติเช่นเรื่องบางเรื่องคุณแก้ไม่ได้ คุณก็เข้ามาจัดการในตัวของคุณเอง ให้คุณอยู่กับมันได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยให้ความรู้สึกว่าคนกลุ่มนี้ที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้เป็นแบบนี้นะคะถ้าใช่ไม่ใช่ยังไงก็ช่วยช่วยลองมาแจ้งมาคอมเมนต์กันนิดนึงนะคะ โอเคทีนี้ถ้าคุณเป็นคนอย่างนี้แล้วยังไงไพ่อยากคุยอะไรอยากบอกอะไรกับคุณอันนี้ฟังก็โอเพนมากเลยไม่ได้มีหัวข้ออะไรไหนลองดูซิ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไร Three of Coins Nine of Coins Six of Swords ให้ความรู้สึกนิดนึงว่าเหมือน เป็นคนที่กลุ่มนี้ก็ทำงานเก่งหาเงินเก่ง เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์มีแบบอุดมสมบูรณ์คือมั่งมีมั่งคั่ง มีเงินมีทองใช้คือมีใช้ให้ ให้กับที่ตัวเองมีความสุข นะคะ ในขณะเดียวกันก็เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปนะเป็นที่ยอมรับของคนอื่นๆเป็นที่นับหน้านับถือ คือเหมือนคนที่มองคุณเข้ามาเขาก็จะให้การนับถือคุณหรือในขณะเดียวกันฟังมองว่า ไพ่อาจจะบอกว่าคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้อาจจะกำลังคิดที่จะร่วมหุ้นร่วมทุนอะไรกับใครหรือเปล่า อาจจะกำลังคิดที่จะทำธุรกิจโดยที่มีหุ้นส่วนเป็นหุ้นส่วนกับใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะฟังมองว่าธุรกิจนี้มันน่าจะทำเงินให้คุณได้นะทำให้คุณแบบมั่งมีมั่งคั่งได้นะคะแต่ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอตอนนี้นะคะ Six of Swords ฟังก็มองว่ามันน่าจะกำลังใกล้จะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะลงทุนคุณอาจจะมีอุปสรรคอยู่ธุรกิจนี้ฟังมองว่านำพาให้คุณ มีเงินมีทองหรือว่ามีรายได้ที่ดีนะคะ แต่ปัญหาที่คุณเผชิญหรือเรื่องที่ติดขัดอยู่เนี่ยมันกำลังจะผ่านพ้นหรือในอีกนัยยะหนึ่งก็คือการที่คุณลงทุนลงแรงทำสิ่งนี้เนี่ยมันกำลังจะทำให้คุณดีขึ้นเนาะมันกำลังจะทำให้คุณดีขึ้นในอนาคตค่ะ Ace of Coin เนี่ยไพ่เหรียญมาอีกแล้วรู้สึกว่ากลุ่มนี้เนี่ยจะให้ความสำคัญแล้วก็คิดมุ่งมั่นโฟกัสอยู่กับเรื่องเงินเนาะ The Love sorry The Lovers The Lovers ก็มา จะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆเงินทองโดยคนนั้นอาจจะเป็นคนรักของคุณเองหรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอไว้นะคุณอาจจะขอโอกาสทางการเงินของานดีๆขอเอ่อโปรเจกต์ดีๆที่ทำให้คุณได้เงินเยอะๆก็อาจจะได้นะคะคุณน่าจะได้นะเร็วๆนี้ จาก Lover ก็คือจากคนรักของคุณนำพามาหรืออาจจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอร้องนำพามาร้องขอเนาะอธิษฐานไว้หรือในขณะเดียวกันอาจจะมาจาก คู่หูคู่ธุรกิจแต่ในที่นี้ฟังก็มองว่าอาจจะเป็นคนที่เอ็นดูคุณมากๆเลยนะคะเขาอาจจะนำพาหรือเป็น connection มาทำให้คุณได้สิ่งดีๆเนาะ Five of Cups แต่ไพ่ก็บอกว่าคุณก็อย่าพึ่ง สิ่งที่คุณได้มาเนี้ย มันก็ดีแล้วคุณก็อาจจะรู้สึกพอใจไม่พอใจเนาะไม่พอใจกับมันแต่ไพ่บอกว่าเออนั่นมันก็ดีแล้วการที่คุณได้รับโอกาสนั้นมาเป็นโอกาสดีๆเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าไม่พอใจมากนักเท่าไหร่แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณมองในแง่ดีว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณได้โอกาสดีๆมาเนาะแล้วคุณก็ให้คุณทำมันอย่างตั้งใจนะคะ The Devil ขึ้นมาให้ความรู้สึกว่า ถ้าไม่ใช่เป็นเรื่อง lovers ที่คุณคือคู่ขึ้นคู่กันมาอย่างว่าเป็นเรื่องของคู่รักความรักเนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องของ passion ที่คุณต้องการทำอะไรอย่างรุนแรงมากๆนะคะตอนนี้ฟังมองว่าคุณตอนนี้คุณอาจจะโฟกัสไปที่เรื่องของธุรกิจเนาะเรื่องเงินเนาะถ้ามองในแง่นี้นะเพราะไพ่โดยรอบก็จะเป็นมุ่งเน้นในเรื่องเงินนะคะแต่ยังไงก็ตามมันมี lover ขึ้นมาคุณก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณอาจจะกำลังเอ่อมีคู่รักเป็นคนรักที่เอ่อรู้สึกแบบมี passion ต่อกันรักกันผูกมัดผูกพันกันแต่คุณก็ยังอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ค่อย happy เท่าไหร่กับความรักครั้งนี้รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจรู้สึกว่ามันมีเรื่องที่มันแบบ ขัดอกขัดใจข้อเล็กข้อน้อยที่เป็นข้อติข้อติงที่มันไม่เต็มร้อยทำให้คุณรู้สึกว่าเออมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เป็นไปได้กับคนรักของคุณเนี่ยนะคะ หรือในระยะเดียวกันก็เป็นเรื่องของ passion ในการทำงานนั่นแหละ นะว่าคุณกำลังมี passion คุณกำลังหมกมุ่นอยู่กับการทำอะไรอะไรบางอย่างนะ The Strength ขึ้นมากับ Knight of Wands ขึ้นมาก็มองว่า เป็นเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจ Knight of Wands เนี่ยคุณจะตั้งใจที่จะทำงานหรือว่าคุณได้เริ่มธุรกิจหรือเริ่มโปรเจกต์อะไรไปบางอย่างแล้วคุณได้เริ่ม เขาเรียกว่าอะไรริเริ่มหรือนับหนึ่งกับกิจการหรือธุรกิจหรือการงานอะไรที่คุณกำลังจะทำแล้วหรือที่คุณกำลังคิดแล้วนะ ไพ่ก็บอกว่าให้คุณทำต่อไปนะคะมันเป็นแนวทางที่น่าจะดีเป็นเป็นสิ่งที่น่าจะทำเงินให้คุณได้ดี The Strength ขึ้นมาก็มองเช่นเดียวกันว่า ถ้าในแง่ของความรักอ่ะ ก็มองว่าคุณอาจจะถ้าคุณคุณอาจจะเอ่อ เป็นผู้นำเออเป็นช้างเท้าหน้าไม่ว่าคุณจะหญิงหรือชายก็ตามเนาะ ในคู่ของคุณกับคู่ของคุณคุณอาจจะเป็นผู้นำซะมากกว่าผู้ตามเนาะคุณมีความรู้สึกคุณมีความเป็น เป็นเขาเรียกอะไรเป็น leader มากกว่าที่จะเป็นผู้ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็อาจจะกลายเป็นว่าคุณเป็นคนตัดสินใจเป็นคนพิจารณาเป็นคนชักนำเป็นคนชักจูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นได้เป็นคนตัดสินใจเป็นคนที่ลงมือ action อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซะมากกว่าอะไรเงี้ย หรือในขณะเดียวกันเนี่ยฟังก็มองว่า คุณอาจจะเป็นคนที่มีความเข้มแข็งมากคุณเป็นคนที่สามารถจัดการ อะไรหลายๆอย่างได้บนความนิ่งเป็นความบนความเขาเรียกว่าอะไรอะ บนความแข็งแรงของคุณอะ The Strength กับ Courage ขึ้นมาฟังให้ความรู้สึกเดียวกันเลยเหมือนคุณกล้า คุณกล้าและคุณเข้มแข็งพอที่จะอดทน หรือเข้มแข็งพอที่จะเผชิญกับเรื่องยากๆหรือเรื่องหนักๆอ่ะ คุณกล้าที่จะเผชิญกับมันคุณไม่หนีมันอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็เอาชนะได้ด้วย เพราะฉะนั้นอันดับแรกคือพอคุณกล้าแล้วเนี่ยคุณกลายเป็น strength เลยอ่ะคุณกลายเป็นแข็งแรงมากเลย สิ่งที่คุณเจอสิ่งที่คุณพบสิ่งที่คุณ ได้เจอมาทั้งหมดไม่ว่าดีไม่ดีอ่ะมันกลายเป็นว่ามันทำให้คุณแข็งแรงมากแข็งแรงทั้งจิตใจแข็งแรงทั้งประสบการณ์แข็งแรงทั้งวิธีคิดและร่างกายของคุณ จนทำให้คุณลุยกับอะไรก็ได้อะเพราะฉะนั้นให้ความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคนที่เก่งมากเป็นคนที่ เข้มแข็งมากนะ ไม่อ่อนแอกับอะไรเลย แล้วก็มุ่งมั่นมากๆเลยคือคนที่เข้ามาดูนะเวลาที่คุณตั้งใจกับอะไรแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าเกาะติดหรือว่ากัดไม่ปล่อยจริงๆอ่ะ ไม่ปล่อยยากมากคือแทบจะไม่ปล่อยเลยต่อให้จะเจออุปสรรคครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าเนี่ยก็ยังไม่ปล่อย คือไม่รู้จะไปอยู่จุดไหนจนถึงจะจะถึงจุดที่ว่าโอเคยอมรับแล้วว่ายอมแพ้หรืออะไรอย่างเงี้ย มัน มันคือเหมือนเป็นพวกแบบ แทบจะไม่ยอมแพ้กับสิ่งที่ที่ที่เจอเลยอะจนกว่าจะเอาชนะมันได้อะ ถึงจะโอเคหยุดพอแล้วเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะอืม มันเลยทำให้คุณเป็นคนที่มีไฟมาก Nine of Wands ขึ้นมาให้ความรู้สึกเหมือนคนที่อยู่แบบเนี่ยขี่ม้าแล้วอยู่ข้างหน้าสุดตลอดเลยอะ เป็นคนนำทัพนำ action เองด้วยทำเองด้วย คิดเองทำเองแล้วก็เป็นคนที่เอ่อ ใจร้อน ใจร้อนแล้วก็ ทำอะไร action ไวคือถ้าคิดแล้วเนี่ย ต้องทำอ่ะทำเลยอ่ะจะไม่แบบมารีรอหรือว่า คือถ้าพอคิดได้แล้วก็อยากทำเลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะอืม ทีนี้ไพ่อยากว่ายังไงต่อ ความรักคุณอาจจะมีความรู้สึกเซ็งๆเบื่อๆนะ มีความรู้สึกที่มันเออมันเหนื่อยมันท้อบ้างนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็ยังมีความเข้มแข็งคุณเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้ว แล้วมันจะผ่านไปเนาะ Queen of Swords ไพ่ใบนี้ขึ้นมา จะบอกอะไร ถ้าเป็นตัวคุณก็คือคุณเป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่แข็ง ใช้คำว่าแข็ง เออ ก็เป็นน่าจะเป็นตัวคุณแหละ strength ขึ้น courage ขึ้น เป็นคนชัดเจน เป็นคนแข็ง เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ เออ ใช้คำนี้ เออ ใช้คำนี้นี่นึกขึ้นมาได้ คือหมายความว่าตัดสินใจอะไรแล้วเนี่ย เป็นไปตามนั้น หรือถ้าจะให้งอเนี่ย สู้หักเลยดีกว่าอะไรเงี้ยนะ จะเป็นคนแนวนี้เอางี้ดีกว่าเนาะ หรือในขณะเดียวกันก็อาจจะหมายความว่า คนลักษณะนี้มีอิทธิพลของกับคุณก็ได้นะตอนนี้นะ คนที่เป็นเจ้านาย คนที่เป็นใครที่ดุดุอาจจะมีอิทธิพลแล้วก็กำลังส่งผลกับชีวิตของคุณตอนนี้ก็เป็นไปได้ เขากำลังเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย คนที่ค่อนข้างเฮี้ยบเนียบอย่างเงี้ยดุนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะส่งผลกับคุณตอนนี้ Page of Cups คุณอาจจะกำลังมีเรื่องเซอร์ไพรส์ดีๆขึ้นมา Page of Cups เป็นเรื่องของเอ่อความสนุก ความตื่นเต้น ความที่คุณจะรู้สึกว่าเอ่อได้เจออะไรที่มันที่มันทำให้คุณเขาเรียกว่าอะไรอะตื่นเต้นและอยากจะจัดการอยากจะทำมัน หรือทำให้คุณดีใจก็ได้ คุณอาจจะเจอเรื่องหรือข่าวบางข่าวที่ทำให้คุณใจใจฟู เออใช้คำว่าใจฟู ใจฟูตอนนี้ ก็คือ happy ตอนนี้คุณก็อาจจะ happy อยู่นะคะ Temperance การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณอาจจะตั้งรับความเปลี่ยนแปลงนั้น แต่มันจะนำมานำพามาซึ่งความสุขให้กับคุณ Nine of Cups Nine of Coin Nine of Cups นะนำพาทั้งความสุขนำพาทั้งเงินทอง ตัวคุณเองจะภูมิใจการเปลี่ยนแปลงเนี้ย ข่าวดีเนี้ย ข่าวดีนี้อาจจะมาจากคนคนนี้ คนที่เฮียบเฮียบดุดุคนนี้ คนที่ตรงตรงชัดเจนคนนี้ อาจจะนำข่าวดีหรือทำนำสิ่งดีๆอะไรบางอย่างมาให้คุณ ซึ่งมันจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและทำให้คุณ happy มีความสุข ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันเนี่ยมีความสามารถเนาะ Nine of Swords เลขเก้าขึ้นเยอะจังเลยสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ เลขเก้า เก้าออกอีกแล้ว Nine of Swords อาจจะเป็นไพ่น่าจะบอกว่าตอนนี้ความเครียดนะคะ นอนไม่หลับ นอนน้อย นอนไม่พอ เพราะความที่คุณหมกมุ่นหรือโฟกัสกับอะไรบางอย่างเนาะ เพราะว่าด้วยความที่คุณกำลังเริ่มต้นธุรกิจหรือการงานอะไรบางอย่างเนาะ หรือเพราะความที่คุณเนาะกำลังที่อยากจะผ่านพ้นให้มันผ่านพ้นอุปสรรคหรือความยากลำบากปัจจุบันนี้อะไรเงี้ย มันทำให้คุณอาจจะมีภาวะเรื่องของการนอนเนาะ ให้ความรู้สึกว่านอนน้อย แล้วก็วิตกกังวล รวมไปถึงอาจจะมีปัญหาเรื่องการนอนและความเครียด โอเค ก็ไพ่น่าจะเตือนนะคะ ให้คุณ ให้คุณเอ่อมีการพักผ่อนให้เพียงพอเนาะ อย่าเครียดมากนะคะ โอเค มาดูต่ออีกสักสามใบนะคะ ว่ายังไงอีก Seven of Wands Five of Swords และ Knight of Swords โอเค เป็นเรื่องของการงาน แล้วก็เป็นเรื่องของเอ่อการบริหารจัดการงานเนี่ย Knight of Wands กับ Knight of Swords ขึ้นมาเนี่ย ให้อารมณ์แบบ ดูคุณจะต้องเป็นคน ไพ่อาจจะขึ้นมาเพื่อบอกว่าคุณน่ะ จะต้องยืนหยัดและต่อสู้ และแก้ปัญหาทุกอย่าง โดยที่คุณจะต้องเป็นคนแบบลงมือทำ เป็นคนทำ เป็นคนคิด เป็นคน action เพราะว่าอาจจะหาคนช่วยไม่ค่อยได้ เอางี้ว่า คือเป็นคนที่ที่อาจจะเอ่อหาความช่วยเหลือจากคนอื่นอาจจะยาก คุณอาจจะต้องช่วยเหลือตัวเอง คิดเอง แล้วก็แก้ไขปัญหา ใช้ความคิดของตนเอง แล้วก็ action เอง ในขณะเดียวกันคุณต้องยืนหยัดกับกับหลาย ๆ เรื่องที่คุณต้องเจอ กับเรื่องที่คุณจะต้องเผชิญ แต่ในขณะเดียวกันคุณได้รับการ support เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมอะ Seven of Wands ขึ้นมา ฟังก็ให้ความรู้สึกว่ามันเป็นลักษณะของ Strength นั่นแหละ คือไม่ยอม ยังไงก็จะแบบ จะต้องเอาชนะแล้วต้องต่อสู้ ต้องต้องผ่านให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูคุณเป็นคนเข้มแข็งและใจแข็งมากนะคะ กับสิ่งที่จะทำ แล้วก็มักจะต้องทำอะไรคนเดียวเนาะ งานต่างๆ ปัญหาต่างๆ ต้องลงมือแก้เองคนเดียว คิดแล้วก็แก้ปัญหาคนเดียวซะส่วนมาก เพราะว่ามีลักษณะของความเป็นผู้นำ ความลักษณะของความเขาเรียกว่าการจัดการที่ดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไพ่ก็อาจจะบอกว่าคุณอาจจะต้องประสบพบเจอเรื่องแบบนี้แล้วก็เป็นเรื่องปกติหรือว่าเป็นลักษณะปกติของคุณหรือ nature ของคุณที่ที่มันมาคู่กันกับ courage และคู่กันกับ strength คู่กันกับเรื่องของเอ่อ Queen of Swords อย่างเงี้ย มันเป็นลักษณะบุคลิกของคนที่มีความ ดุดันอะเออประมาณนี้ แต่ในขณะที่ความดุดันของคุณ ไพ่ใบแรกที่ขึ้นมาคือ inner inner knowing ซึ่งมันมองว่าคุณเข้าใจโลกนะ อืม คุณเป็นคนที่แบบ ถึงคุณจะดุดันใช้คำว่าดุดัน หรือใช้คำว่าชัดเจนก็ได้ ถึงคุณจะคุณจะเป็นเช่นนั้น คุณจะอึดถึกทน ชัดเจน ชัดแจ้งแค่ไหน แต่คุณก็เป็นคนที่เข้าใจ สภาวะแวดล้อมและสภาวะธรรมชาติหรือคนหรือเข้าใจโลกใบนี้เป็นอย่างดีนะคะ ก็น่าจะเป็นแบบนี้ที่ไพ่บอกให้ฟัง ก็น่าจะเพียงเท่านี้เนาะ ทีนี้อยากจะบอกอะไรอีกไหม ขออีกสัก ไพ่ Angels ไพ่ Angels อีกสัก ใบหนึ่งเอาใบเดียวพอ ไพ่ Angel อีกใบหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ จะได้ดูว่าไพ่ Angels อยากจะบอกอะไรหนึ่งใบนะคะ ไพ่ Angels บอกว่า recovery เนี่ยฟังให้ความรู้สึกเดียวกันว่าอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องของ เอ่อ การฟื้นฟู ทั้งร่างกาย แล้วก็ฟื้นฟูทั้งจิตใจเนาะ อาจจะต้องถึงช่วงที่คุณอาจจะต้องพักรบ พักยกนิดนึง แล้วก็ กลับมาฟื้นฟูร่างกายและจิตใจนะคะไพ่อาจจะบอกแบบนี้ไพ่ เอ่อ Angels อยากจะบอกว่าให้คุณ recovery ซะ นำพลังกลับมาใหม่นะ ตอนนี้มันอาจจะเอ่อ เหมือน เครียดไป เหนื่อยไป หรือ เหมือนล้าไป เพราะฉะนั้นจะต้องกลับมาแล้วก็พัก แล้วก็ซ่อมแซมส่วนต่างๆที่สึกหรอไป <laughs> ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตใจหรือเอ่อพลังงานต่างๆนะคะ ก็ให้มันกลับมาเต็มร้อยเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถึงจุดเวลาที่จะ recovery ซึ่งวิธีการ recovery เนี่ยก็แตกต่างกันไป บางคนก็อาจจะมีวิธีการ ที่ relax หรือทำให้พลังหรือชาร์จพลังในคนแต่ละรูปแบบไป แต่ว่าถ้ามองในกลุ่มนี้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ฟังก็ให้ความรู้สึกว่าคุณชาร์จพลังในทางจิตวิญญาณแน่ๆ ให้ความรู้สึกว่าคุณอาจจะชอบ เอ่อ นั่งสมาธิ สวดมนต์หรือนั่งกำหนดลมหายใจ นั่งดูพิจารณาหรือนั่งคิด พิจารณาถึงถึง อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณโฟกัสและมีสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าคุณน่าจะไปเป็นแนวนั้นแน่ๆสำหรับการฟื้นฟูของคุณนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะ อาจจะไม่ได้มีหัวข้อแต่ว่าเป็นการเปิดไพ่ไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วก็ อ่านไปตามนั้นว่าไพ่พยายามน่าจะบอกอะไรคุณ แล้วก็ ดูว่าคนที่เข้ามาชมคลิปเนี่ยเป็นอย่างไรและจะเกิดอะไรขึ้นบ้างประมาณนี้ดีกว่านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง ถ้ายังไงชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ฟังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย